อุกกาบาตกำลังจะถาโถมเข้ามาในคลิปนี้ หลบกันให้ดีนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะมาด้วยเรื่อง keyword กันเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมาด้วย keyword ของคำว่าอุกกาบาตนั่นเองนะครับอุกกาบาตก็คือเป็นอะไรก็ได้นะครับเป็นหินก้อนใหญ่ๆที่จะพุ่งเข้ามาชนอะไรสักอย่างหนึ่งนะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยผมเคยทำของพวกภัยพิบัติครั้งใหญ่อะไรบ้างไปแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งอันนั้นก็คือจะมีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมแผ่นดินไหวนู่นนี่นั่นนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะทีนี้เนี่ยมันมีอีกปรากฏการณ์ธรรมชาติหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นการทำลายล้างที่อาจจะเคยเกิดขึ้นบนโลกของเราแล้วนะครับนั่นก็คือพวกแบบอุกกาบาตพุ่งชนโลกอะไรเงี้ยนะผมก็เลยสงสัยว่าพวกการ์ดอุกกาบาตเนี่ยมันจะมีเป็นอุกกาบาตอะไรบ้างนะครับซึ่งก็เลยลองไป search ดูนะปรากฏว่าได้มาทั้งหมด8อุกกาบาตครับผมที่จริงเนี่ยบางใบก็ไม่ใช่อุกกาบาตนะครับแต่ว่าเป็นดาวหางครับผมซึ่งถือว่ามีความแตกต่างกันออกไปว่าถ้าเป็นอุกกาบาตนะครับมันจะมีแรงชนที่มหาศาลมากนะครับคือเราต้องเข้าใจกลไกของโลกเราก่อนว่ามันมีแรงดึงดูดแล้วก็มีชั้นบรรยากาศนะถ้าเกิดว่าเป็นแบบอุกกาบาตหรือหินที่อยู่ในอวกาศแล้วมวลมันไม่ใหญ่มากครับผมมันจะเป็นแค่ดาวหางครับผมที่ถูกชั้นบรรยากาศของเรากัดกินแล้วก็กลายเป็นแสงแวบๆตกลงมาก็ไม่สร้างความเสียหายอะไรให้กับโลกเรามากแต่ว่าไอ้พวกหินที่มันมีขนาดใหญ่กึ่งๆเป็นดาวเคราะห์น้อยอย่างเงี้ยมันก็ฝ่าชั้นบรรยากาศมาแม้ว่ามันจะถูกกัดกร่อนจากชั้นบรรยากาศปุ๊บมันก็ยังสามารถพุ่งเข้าชนโลกได้ด้วยแรงมหาศาลนั่นเองนะครับหรือถ้าเทียบกันแบบเป็นดวงดาวอื่นอย่างเงี้ยมันก็มีแรงปะทะที่มหาศาลที่จะเกิดขึ้นที่ดวงดาวนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับทำไมไปเชิงวิทยาศาสตร์ซะได้นะครับ คือผมก็เลยเอาแบบว่าทั้งดาวหางแล้วก็ทั้งอุกกาบาตเลยนะครับที่มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่สามารถตกลงมาจากโลกได้โดยมีที่มาจากอวกาศนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไม8ใบวะมันดูน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับอันที่1เลยคือใช้กฎเดิมครับผมในการที่คัดพวกการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ติดชื่อนู้นติดชื่อนี้ไปถ้ามันจะอยู่ในซีรีส์ไหนเอฟเฟกต์ของมันต้องไม่มีการพูดถึงซีรีส์ของมันครับซึ่งหมายความว่าในคลิปนี้ก็มีครับผมดูแล้วรู้ว่าอยู่ในซีรีส์นี้นะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยเอาไปใช้ในมอนสเตอร์เผ่านู้นเผ่านี้ได้นะครับก็ถือว่านับมาคุยในคลิปของพวก keyword ได้ด้วยเหมือนกันนะครับและอันที่2นะครับเหตุผลที่จำนวนมันไม่เยอะนะเพราะว่านอกจากผมสนใจเรื่องการ์ดอุกกาบาตแล้วเนี่ยผมยังมีคลิปหนึ่งที่ผมเคยทำไว้นั่นก็คือพวก Meteor Dragon นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยมีการเล่าถึงเจ้าพวกมังกรดาวตกเยอะแยะเลยที่อาจจะสตาร์ทด้วย Meteor Dragon Meteor Black Dragon อย่างนี้นะครับคลิปนั้นน่ะผมก็เล่าเกี่ยวกับพวกมังกรดาวตกไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะเอาพวกนั้นมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้อีกทีนึงเป็น keyword อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการเล่าซ้ำเนื้อหาในคลิปนั้นนะครับเดี๋ยวผมอาจจะขึ้นเป็นตัว i ไว้ให้นะครับท่านผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับคลิปของ Meteor Dragon เนาะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีอุกกาบาตอะไรอื่นๆอีกไหมที่เราสามารถเอามาเจาะกันได้ในคลิปนี้นะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้เห็นกันว่า8อุกกาบาตที่ผมคัดมาจะมีอุกกาบาตอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าครับผมเริ่มที่ใบแรกนะครับใบนี้มีชื่อว่า Meteor Rush Shiro Croy ครับผม Meteor Rush Shirocroid เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล 10 พลังโจมตีป้องกัน0ครับผมมาก็มาโหดเลยนะโหดที่เลเวลนะพลังโจมตีป้องกันไม่โหดเท่าไหร่นะครับผมเอฟเฟกต์ของเจ้าอุกกาบาตตัวนี้เลยนะครับแหมดูเป็นอุกกาบาตที่เป็นเครื่องจักรซะด้วยนะเอฟเฟกต์ของมันมี 2 อย่างเอฟเฟกต์ที่ 1 ผมชอบมากเลยคือใน Battle Phase ของ turn ที่มีการประกาศโจมตี 5 ครั้งขึ้นไป เราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับการประกาศโจมตี 5 ครั้งขึ้นไปนะครับเท่ากับว่าตอนนั้นน่าจะต้องมีมอนสเตอร์ที่โจมตีได้อาจจะหลายครั้งหน่อยนะครับหรือไม่ก็ต้องมีมอนสเตอร์ยืนเรียงกัน 5 ตัวแล้วก็โจมตีให้ครบทุกตัวอะไรแบบนั้นไปนะครับซึ่งอันนี้ที่จริงนับทั้งของเราแล้วก็ของอีกฝ่ายหนึ่งเลยนะ turn เราก็ใช้ได้ turn อีกฝ่ายก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะก็ถือว่ามีเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษที่น่าสนใจดีนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของมันนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำการ battle นะในช่วงที่เป็น damage step นะครับพลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้น 1,000 point คูณจำนวนครั้งที่ผู้เล่นใน turn นั้นประกาศโจมตีไปครับ ก็คือว่าเหมือนกับเป็นเอฟเฟกต์ที่อ้างอิงอันแรกครับผมถ้าเกิดว่า turn นั้นมีการประกาศโจมตีไปแล้ว 4 ครั้งใช่ไหมแล้วพอไอเนี่ยทำการ battle ปุ๊บในช่วง damage step ก็มหาโหดเลยครับถ้ามีการประกาศโจมตีไป 4 ครั้งพลังของมันก็เป็น 4,000 ได้เลยทีเดียวครับโหดมากและนี่เป็นมอนสเตอร์เพียงตัวเดียวที่เป็นอุกกาบาตของเรานะครับผมการ์ดใบต่อไปครับการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Death Meteor ครับผม Death Meteor เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้เมื่อเรามีการใช้งานมันแล้วมอบความเสียหาย 1,000 point ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ถ้าอีกฝ่ายมี life point 300 หรือต่ำกว่านะครับเราจะไม่สามารถใช้งานการ์ดใบนี้ได้นะซึ่งชื่อ Death Meteor นะครับถ้าเกิดว่าใครคุ้นชื่อนะมันเป็นการ์ดที่โจโนจิใช้ตอนสู้กับยูกิตอนที่โจโนจิโดนมาริกล้างสมองครับตอนนั้นก็คือเป็นการ์ดใบนี้แหละแต่ว่า artwork มันจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะ Death Meteor อันนี้ Death Meteor อันเนี้ยเป็นอุกกาบาตสีเหลืองครับผมแต่ว่า artwork ดั้งเดิม original ของอนิเมะเนี่ยมันเป็นสีม่วงนะครับและเอฟเฟกต์ก็ต่างกันด้วยนะอันนั้นรู้สึกว่าลด life point อีกฝ่าย 1,000 ใช่ไหมแล้วก็คนที่ใช้การ์ดใบนี้ก็จะได้รับความเสียหาย 500 point นะครับก็กลับสู่เอฟเฟกต์ของความเป็นเกมนะก็จะเป็นตามนี้เลยครับการ์ดใบต่อไป Meteor Strike ครับผม Meteor Strike เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่ครับซึ่งการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่ Meteor Strike เนี่ยโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่นะครับเราจะสามารถมอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปธนูดาวตกซิลครับผมธนูดาวตกซิลเป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่เช่นกันการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้พลังโจมตีจะลดลง 1,000 point แต่ว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ก็จะสามารถโจมตีใส่ผู้เล่นได้โดยตรงครับซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับผมธนูดาวตกซิลอันนี้นะครับมันเป็นของ Guardian Seal ครับผมซึ่งก็เป็นอาวุธมอนสเตอร์เฉพาะตัวนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ก็ไม่ได้มีการพูดถึงตัวซิลเลยนะบวกกับว่าเอฟเฟกต์ของมันก็ไม่ได้ใช้กับมอนสเตอร์ซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งนะครับทั้งที่พวก Guardian นี่มีอยู่เยอะแยะเลยนะครับผมก็เป็นอาวุธประจำตัวของซิลไปนั่นเองครับการ์ดใบต่อไป Meteor Prominence ครับผม Meteor Prominence เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับ การ์ดกับดักใบนี้คือถ้า Life Point ของอีกฝ่ายมีมากกว่า 3,000 นะครับผมให้เราเอาการ์ด 2 ใบที่อยู่บนมือส่งลงไปสุสานแล้วก็มอบความเสียหายให้กับ Life Point ของอีกฝ่าย 2,000 Point ครับ และถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานของเรานะครับในช่วง Draw Phase ของเรา เราสามารถเอามันเพิ่มกลับขึ้นมาบนมือได้ด้วย โดยที่เราจะต้องข้ามการจั่วปกติในช่วง Draw Phase นั้นของเราไปครับ การ์ดใบต่อไป Meteor Rain ครับผม Meteor Rain เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับ การ์ดกับดักใบนี้เมื่อเรามีการใช้งานมันแล้ว turn นั้นมอนสเตอร์ของเราถ้าโจมตีใส่มอนสเตอร์ตั้งป้องกันนะ เราจะสามารถมอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายได้ด้วยครับ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยคล้าย Meteor Strike ใบเมื่อกี้นะครับเออซึ่งไอใบเมื่อกี้เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่และจะทำให้มอนสเตอร์ของเราที่สวมใส่การ์ดใบนั้นโจมตีทะลุ defense ได้เพียงตัวเดียว แต่ว่าถ้าเป็น Meteor Rain นี่คือแบบกระหน่ำเลยครับผมมอนสเตอร์ของเราสามารถโจมตีทะลุ defense ได้ทั้งหมดเลยใน turn นั้นนะเหมาะเป็นการ์ดที่แบบใช้ปิดเกมมากเลยนะครับผมการ์ดใบต่อไปการ์ดใบนี้มีชื่อว่า W Nebula Meteorite ครับผม W Nebula Meteorite เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดกับดักใบนี้เมื่อเรามีการใช้งานมาแล้วนะครับมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าอยู่บน field ทุกตัวจะต้องเปลี่ยนเป็นสภาพหงายหน้าตั้งป้องกันครับและใน end phase ของ turn ที่เรามีการใช้งานการ์ดใบนี้ ให้เราเอามอนสเตอร์เผ่าสัตว์เลื้อยคลานธาตุแสงที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราเปลี่ยนเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันให้หมดครับติ๊กตอกติ๊กตอกคุ้นๆไหมครับผมมอนสเตอร์เผ่าสัตว์เลื้อยคลานธาตุแสงนะที่จริงแล้วเนี่ยครับผมการ์ดใบนี้เนี่ยมันเอาใช้กับพวกมอนสเตอร์ซีรีส์ Worm ได้นั่นเองนะครับเจ้าพวกเอเลี่ยนที่มีความเป็นหนอนที่ผมเคยทำคลิปของพวกเขาไปแล้วครับเออที่จริงเนี่ยการ์ดใบนี้ก็ใช้กับเจ้าพวก Worm ได้นั่นแหละนะเออแต่ว่าเอฟเฟกต์มันไม่ได้พูดถึงเจ้า Worm ไงนะครับผมก็เลยใส่เข้ามาในคลิปนี้ด้วยประการฉะนี้ครับเมื่อเจ้ามอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าสัตว์เลื้อยคลานธาตุแสงของเราถูกคว่ำหน้าไปหมดแล้วใช่ไหมครับเราคว่ำหน้าไปกี่ใบเราก็จะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ตามจำนวนนั้นด้วย แล้วก็หลังจากเอฟเฟกต์เมื่อกี้เสร็จแล้วด้วยเนี่ยเราก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่าสัตว์เลื้อยคลานธาตุแสง 1 ตัวที่มีเลเวล 7 หรือสูงกว่าจากใน deck เอามอนสเตอร์ 1 ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับเป็นอุกกาบาตสารพัดประโยชน์ที่นำพวกแบบว่ามอนสเตอร์เอเลี่ยนมาสู่ field ของเราได้นั่นเองนะการ์ดใบต่อไป Drytron Meteor Shower ครับผม Drytron Meteor Shower เป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ครับมันชื่อการ์ดก็มีซีรีส์ของมันแล้วครับ ทุกคนรู้จักซีรีส์ Drytron ไหมครับเออซึ่งอันนั้นอ่ะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ผม plan จะทำอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าอันเนี้ยแม่งมาตั้งแต่ชื่อการ์ดเลยนะเป็น Drytron นะ แต่ว่าเอฟเฟกของมันไม่ได้มีการพูดถึง Drytron นะ มาดูเอฟเฟกของมันกันครับว่าคืออะไรเอฟเฟกของ Drytron Meteor Shower นะครับคือถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์พิธีกรรมอยู่แล้วอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรือแบบพิเศษลงมาทำให้การอัญเชิญนั้นไร้ผลแล้วก็เอามอนสเตอร์ตัวนั้นเนี่ยกลับขึ้นมือของเจ้าของไปครับซึ่งการ์ดชื่อนี้เราจะสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบด้วยนะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดอุกกาบาตอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มีดาวหางปะปนมานิดนึงนะแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น Meteor ที่แปลว่าอุกกาบาตเป็นหลัก ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับเอฟเฟกของการ์ดเหล่านี้ไม่ได้มีการอ้างอิงถึงซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งแม้ว่าพวกมันจะมาจากซีรีส์นู้นซีรีส์นี้บ้างอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมยังนึกออกอีกไหมว่ามี Meteor อันอื่น ยกเว้นพวก Meteor Dragon ใช่ไหมแล้วก็ยกเว้นพวกการ์ดที่อยู่ในซีรีส์อย่างนี้นะครับก็สามารถเอามาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะครับ เอาเป็นแบบว่าชื่อติด Meteor หรือชื่อติดพวก Shooting Star หรือดาวหางอะไรแบบนั้นไปนะครับเพราะเท่าที่ผมคุ้นๆนะครับมันก็มีการ์ดบางใบอย่างเช่น Fireball อย่างเงี้ยเหมือนเป็นการ์ดที่เป็นอุกกาบาตพุ่งเข้าชนเป็นลูกไฟพุ่งชนอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นมันก็ไม่ใช่อุกกาบาตแล้วก็ชื่อการ์ดไม่ใช่ Meteor อะไรพวกนี้ซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่นับนะทีนี้ก็รอความเห็นท่านผู้ชมว่าจะมีมาเสริมไหมหรือคิดเห็นยังไงกับเจ้าพวกการ์ดดาวตกอุกกาบาตเหล่านี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ